ได้พบอาหารอร่อยอากาศดี แล้วก็ชีวิตสวยๆที่ร้อยเอ็ดนะคะและอยากให้ความสวยงามนี้อยู่ตลอดไป วันนี้งานหนักค่ะ เพราะว่าธรรมดาเราต้องคุยกันสามชั่วโมง อาจารย์ประสานให้เวลาดิฉันสามสิบนาที นะคะดิฉันก็ตัดสินใจว่าควรจะทำอย่างไร ก็เลยตัดสินใจอย่างนี้ค่ะดิฉันจะให้ภาพรวม เยอะหน่อย แล้วพูดน้อยหน่อยนะคะ แล้วภาพทั้งหมดนี้มอบให้ทุกท่านไปได้เลย โดยเดี๋ยวให้ท่านสวตวงเนี่ยเป็นคนนำเสนอแล้วก็เผยแพร่ในภายหลังนะคะ ขอภาพสไลด์ด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่คะ อิดคะทำยังไงคะ เวทีไหมคะ ได้เข้านะคะ ค่ะ และเห็นเอกสารร้อยเล่มนี้ไหมคะ นะคะ มีเอกสารประมาณร้อยเล่มหรือว่าครึ่งรถบรรทุกที่พูดถึงประเทศไทยในอนาคต ชีวิตพี่น้องทั้งประเทศ หกสิบสี่ ล้านคนถูกเปลี่ยนแปลงทั้งหมด แต่ถามว่าคนกี่คนที่รู้เรื่องนี้ ค่ะ เกิดจากมติคณะรัฐมนตรีวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีการยุบกรมโยธาธิการและผังเมืองเข้าด้วยกัน แล้วก็ตั้งกระทรวงพลังงานในวันเดียวกัน ในวันที่ สาม ตุลาปีเดียวกัน มีการจ้างสามบริษัททำผังประเทศ สองพันหกร้อย สามบริษัทนี้ จัดทำผังประเทศ ผังภาค ผังกลุ่มจังหวัด ทำ อี ไอ เอ โครงการขนาดใหญ่ของรัฐและเอกชน ทำงานก่อสร้าง และเป็นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม คนเดียวกันค่ะ ควบทุกงาน ตัวอย่างของการทำงานคือ ทำผังประเทศที่หนึ่ง ทำโครงการก่อสร้างอีกที่หนึ่ง เช่น บริษัทนี้ทำโครงการเขื่อนบ้านกุ่ม แล้วก็ทำผังประเทศทางประเทศไทย บริษัทนี้ทำผังประเทศ เมืองรวมกลุ่มราชบุรี ทำงานก่อสร้างปากบารา สตูล นะคะ บริษัทนี้ทำผังขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นี่แหละค่ะ ทำเขื่อนที่ภาคเหนือ เขาจะไขว้กันนะคะ ระหว่างการทำผังที่หนึ่ง อี เอ ที่หนึ่ง แล้วก็ทำงานก่อสร้างอีกที่หนึ่ง นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะ เส้นที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นเส้นที่สำคัญมาก เส้นบนสุดเนี่ยคือทางรถไฟ ภาคเหนือลงมากรุงเทพ เป็นทั้งทางรถไฟหัวจรวด มีความเร็ว สามร้อย กิโล ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พี่น้องจะไม่สามารถเห็นขบวนรถไฟค่ะ มันวิ่งผ่านตาอย่างรวดเร็ว มีทั้งรถไฟรางคู่ที่จะขยาย แล้วก็ถนน อีสานนั้นจากหนองคายค่ะ ไล่มาตามทางเนี่ยนะคะ เข้าไปสู่ศูนย์กลาง ลงไปที่กรุงเทพท่าเรือ แล้วก็ตัดขวางค่ะ เข้าใจว่าร้อยเอ็ดเนี่ยแหละค่ะ เมื่อวานวันนี้เราเห็นโรงแรมที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ใช่โรงแรมสำหรับคนร้อยเอ็ด แต่เป็นโรงแรมสำหรับคนเอเชียทั้งทั้งเอเชียค่ะนะคะ ตัดผ่าค่ะอีสานผ่าเป็น เสี้ยวๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เส้นลาดอีกค่ะจากทวายทะลุไปเวียดนาม ข้างล่างใต้เนี่ยสามเส้นค่ะ พี่น้องปากบาราที่ต่อสู้กัน ถนนเหล่านี้ค่ะท่านคะ ท่านจะไม่สามารถเดินข้ามถนนได้ สุนัขก็วิ่งข้ามถนนไม่ได้ค่ะ รถไฟก็กว้างแล้ว รถยนต์อีก แปดเลนสองฝั่ง แล้วรถไฟหัวจรวดอีก แล้วรถไฟหัวจรวดจำเป็นต้องมีกำแพงกันลมดูด นั้นโอกาสที่พี่น้องสองฟากถนนที่จะสร้างขึ้นมาลักษณะนี้จะไปมาหาสู่เยี่ยมญาติกันเป็นไปไม่ได้เลย นอกจากต้องขุดรูเดินลอด นี่คือสถานการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศจะต้องประสบ อีสานเกิดอะไรขึ้น ดิฉันตัดเฉพาะผังภาคอิสาน ซึ่งเดี๋ยวท่านโหลดไฟล์ไปได้นะคะ มีผังภาคอิสานเนี่ยหนาหลายร้อยหน้า พูดถึงอนาคตอีสานทั้งหมดที่จะเปลี่ยนแปลงไป คนอีสานถูกวางอนาคต ห้าสิบ ปีล่วงหน้าไว้หมดแล้ว ว่าแต่ละช่วงปีนั้นท่านจะต้องทำอะไรและเป็นอะไร สามช่วงแรกจะเป็นช่วงของการขยายอุตสาหกรรมและถนนหนทาง และจบสุดท้ายที่การอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมด้วยดี ซึ่งหมายความว่าวันนั้นเนี่ยจะเหลือสิ่งแวดล้อมอะไรให้ท่านอยู่บ้าง นะคะ